ขอมอบบทเพลงนี้ให้กับช่วงเวลาและผู้คนมากมาย ที่มีความหมายกับชีวิตของเราเสมอมา และตลอดไปนะครับ
อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจ ไม่มีวันลืม
ท่านนายกมีอะไรจะบอกผอ.อุไหมครับ
ก็มีความในใจที่อยากจะบอกผอ.อุหรือว่าพี่อุนะคะ เราก็ถามว่าในการทำงานในฐานะ หนูเป็นผู้บังคับบัญชา นายกพี่อุเป็นผอ.แต่ในความเป็นจริงแล้วก็คือตัวดิฉันเองได้รู้จักกับผอ.อุมานานพอสมควรไม่ต่ำกว่า 20 ปี แต่ในฐานะพี่สาวกับน้องสาว แล้วมาวันหนึ่งวันนี้ที่น้องสาวคนนี้ได้ประสบความสำเร็จในอีกระดับหนึ่งซึ่งได้มาอยู่ในองค์กรเดียวกันแล้ว ก็คิดว่าจะอยู่กับพี่สาวคนนี้ อย่างมีความสุข แต่พอมาวันนี้ที่จะต้องจากที่ทำงานไป ก็มีความรู้สึกว่าใจหาย แต่ก็ดีใจที่พี่สาวคนนี้จะได้ไปเติบโตขึ้นไปในอีก เขาเรียกอะไรในสายงานระดับใหญ่ที่สูงขึ้น ในฐานะน้องสาวคนนี้ก็ดีใจกับพี่เป็นอย่างมาก แต่ในใจลึกๆก็เคยบอกพี่อุผอ.อุแล้วว่า หนูรู้สึกไม่อบอุ่น ที่พี่ต้องจากน้องไป เพราะว่ากว่าจะถึงวันนี้กว่าที่จะได้มาทำงานร่วมกัน ก็เป็นเวลานานมาก แต่พอได้มาอยู่ด้วยกันก็ระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือน ก็ต้องจากกันไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้จากไปไหน ก็ยังคิดว่าพี่อุจะอยู่ในใจของน้อง แล้วก็ข้าราชการพนักงานทุกคนของเทศบาลตำบลตาดทอง และโดยส่วนตัวของดิฉันเองก็จะรักและเคารพพี่สาวคนนี้ตลอดไป ก็ขอให้พี่อุผอ.อุของพวกเราทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับความรู้สึกผมในวันนี้ที่ต้องสูญเสียบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ อย่างเช่นผอ.อุสมาเวชกามาหรือผอ.อุ ซึ่งจริงๆแล้วผมกับผอ.อุเนี่ยมาทำงานด้วยกันประมาณ 6 ปีนะครับ จากการที่ได้ร่วมงานกันก็ผอ.อุเขาเป็นบุคคลที่มีอัธยาศัยดีนะครับ แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วผมกับผอ.อุเนี่ยสนิทสนมกัน แล้วก็ได้ไปนั่งทานข้าวกันบ่อยๆเพื่อปรึกษาหารือนะครับ และได้ร่วมทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นบุญบั้งไฟ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตูมกาก็ได้ร่วมทำครับทำกิจกรรมต่อเนื่องมาทุกปี แล้วก็ รู้สึก ดีใจกับผอ.อุนะครับ ที่ได้เจริญเติบโตในหน้าที่ราชการนะครับ จากผอ.ต้นเป็นผอ.กลาง แล้วก็รู้สึกเศร้านิดๆนะครับ เพราะว่าอาจจะ เวลาตอนเย็น นะครับ อาจจะไม่มีเพื่อนทานข้าวด้วยอีกแล้วนะครับ กลับมาก็โทรหาผมบ้างนะผอ.อุ สุดท้ายให้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวดีชั่วอยู่ที่ตัวทำนะครับผอ.อุแล้วก็อวยพรให้ผอ.อุเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการ ขอให้ผู้ใหญ่ดึงผู้น้อยดันคนเสมอกันขอยกย่องนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ตามที่เราอยู่ด้วยกันเนาะกับผอ.อูเนาะผอ.อูย้ายมาอยู่เทศบาลตำบลตะทองนี้ผอ.อูเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะยังรู้สึกเสียดายนะคะเสียดายผอ.อูที่ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นแต่ว่า ไปดีนะคะเขาไปได้ดีขอให้ผอ.อูเนี่ย เจริญรุ่งเรืองนะคะ ได้พอถึงโอกาสได้กลับมาอยู่ตำบลตะทองเราเหมือนเดิมก็อยากให้ผอ.อูได้เข้ามานะคะ ยินดีที่จะมาทำงานร่วมกันอีกนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ก็ขอให้ผอ.อุเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของผอ.อุและได้มีเงินเดือนที่สูงขึ้นยังไงพี่ก็ยังรักและคิดถึงผอ.กลับมาอยู่กับพี่เหมือนเดิมนะคิดถึงนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผอ พอมาถึงวันนี้จริงๆก็รู้สึกใจหายค่ะ เคยมาทำงานเห็นหน้ากันทุกวันก็รู้สึกผูกพันมากๆ ขอบคุณผอสำหรับทุกๆเรื่องราวหลายๆอย่างนะคะ ทั้งคำแนะนำให้คำปรึกษาในการทำงาน ค่ะ ก็ยินดีกับผออีกครั้ง ขอให้ผอประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานยิ่งๆขึ้นไปค่ะ ตามที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ดีใจด้วยนะคะผอ.อุสุมาวิชกามา ได้เป็นผอ.ระดับกลางยินดีด้วย ไปไหนก็ต้องสู้สู้รบ สู้มากๆ จะได้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆ
ก็ฝากถึงผอ.อุสุมาเวชกามานะครับ หรือน้องอุนะครับ ก็เป็นน้องสาวน้องชายคนหนึ่งที่อยู่ด้วยกันมานานพอสมควรนะครับ ก็มีความรักความผูกพันที่ดีต่อกันนะครับ เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับ เป็น น้องบ้านตะทองด้วยกันด้วยนะครับ ก็ จะย้ายไปก็ คิดถึงนะครับ ก็ใจหายด้วยนะครับ แต่ว่าเพื่อความก้าวหน้าของสายงานนะครับ ก็ยินดีนะครับ ที่จะ ส่งน้องแล้วก็ยินดีที่จะ ให้น้องมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ผมขอบคุณครับ
ใจหายนะคะผอ.อุ และก็ยินดีกับ ท่านผอ.อุที่จะได้ไปเจริญเติบโตในหน้าที่การงานที่สูงขึ้น ยังไงก็คิดถึงรักเสมอนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผอ.อุสุมาเวชกามายินดีด้วยนะคะ ดีใจน้ำนะคะผอขอให้เจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะผอไว้เจอกันนะคะ
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผอพี่อุนะคะ ปกติเราก็จะเรียกกันแบบนี้ แล้วก็ขอให้ผอพี่อุประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นในหน้าที่การงาน จากที่นี้อาจจะเป็น รองปลัดหรือว่าปลัดอีกก็ได้ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะค่ะ
ผอ.อุแกทำงานเก่งครับสำหรับผมแล้วผอ.อุเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งและทำงานเก่งที่เห็นภาพที่สุดครับ ครับผม
การเปลี่ยนแปลงคือการไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ Stay happy
ยินดีด้วยนะคะที่ได้รับตำแหน่งใหม่ขอให้มีความมั่นคงและก้าวหน้าในหน้าที่การงานขอบคุณค่ะ
หนูขอบคุณผอ.นะคะ ที่คืนความสดใสให้ชีวิตหนู ให้หนูได้มานั่งอยู่ตรงนี้ ขอบคุณผอ.ที่ทำให้หนูอยากมาทำงานในทุกๆวัน ขอบคุณที่ support ชีวิตทั้งร่างกายและจิตใจ สั่งสอนให้นึกถึงอนาคต บอกหนูตลอดค่ะว่าโตสิมาอยู่เพราะซ้ำนี่บอกเพราะไปไสกะไปให้พัฒนาชีวิตเจ้าของแน่ มื้อนี้ผอ.เฮ็ดให้เห็นละค่ะว่าความตั้งใจความพยายามมันสามารถพัฒนาชีวิตได้ หนูขอบคุณผอ.สำหรับทุกอย่างด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะผอ.อุสุมาที่รักของทุกคน ขอบคุณค่ะ
See you again ครับ
ยินดีด้วยนะคะผอ.อูยินดีทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องทะเบียนสมรสนะคะ เจอกันค่ะ ยินดีด้วยนะคะผอ.โชคดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอให้ มีความสุขมากๆครับ ขอบคุณที่ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง
ยินดีด้วยนะคะผอ.พี่อูขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาตั้งแต่เป็นพี่สาวจนตอนนี้เป็นพี่ชายโชคดีค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ให้โอกาสนะคะผอ.ยินดีด้วยนะคะผอ.บ๊ายบาย
ขอบคุณผอ.ที่ให้โอกาสนะคะไว้เจอกันค่ะ
โชคดีค่ะ
ยินดีด้วยครับผอ.
แม่ขอให้เพิ่นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเพิ่นนั่นล่ะลูก จ้า
ค่ะน้องๆทุกคนในกองนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผอ.นะคะ ที่ได้เลื่อนตำแหน่งไปดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้น ค่ะ ที่สุดของความโชคดีคือการได้มีผอ.ที่เป็นผู้บังคับบัญชาที่ดี คอยให้กำลังใจ support ลูกน้องในทุกเรื่องราว ที่สุดของความโชคดีนะคะ คือการที่ได้มีผอ.เป็นผู้บังคับบัญชาที่ดี คอยให้กำลังใจ support ลูกน้อง ในทุกๆเรื่องราว ต่อจากนี้จะไม่ได้เจอกันทุกวันเหมือนเดิมแล้วนะคะ ขอบคุณช่วงเวลาดีๆที่มีให้กัน ขอให้ผอ.โชคดีประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่ปรารถนา แล้วพวกเราจะรอผอ.กลับมานะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
โอ้ยแล้วบ่ดอมือดิ ไปบอกเสียง
ข้างล่าง
ที่สุดของความโชคดีนะคะคือการที่ได้มีผอ.
โอ้ยแล้วจะถ่ายน้ำมันอยู่
ที่ดี
มันคือตะอื่น
ขอให้กำลังใจ
หนูวิวเลิก
ทุกเรื่องราว ต่อจากนี้จะไม่ได้เจอกันทุกวันเหมือนเดิมแล้วนะคะ
มันไม่ได้ว่าเอาแต่อื่น
ขอบคุณช่วงเวลาดีๆที่มีให้กัน ขอให้ผอ.โชคดี
เดี๋ยวไม่ได้ไปแล้ว พยายามก็ไหน
แล้วพวกเราจะรอผอ.กลับมานะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
ครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจ ไม่มี วันลืม ภาพวันแรกที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันตอนเราพบกัน ภาพที่เธอปรบมือให้ฉันตอนที่ร้องเพลงให้ฟัง ภาพที่เธอหัวเราะและร้องไห้ไปด้วย อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำ